กราบสวัสดีครับวันนี้ก็มีในการ STEVEPOPLIKE นะครับผมอยู่กับโอม STEVEPOPLIKE ฮะ โอ้โหหลบหลบ ตอนนึงนึงครับตอนนึงขอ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 แนะนำตัวใหม่นิดนึงนะ ขอผ่านวิกฤตนี้ให้ได้ก่อนนะฮะ วิ่งวิ่งอย่างพันนี่กด spacebar อ้าว อ๋อไม่เป็นไรตกใจหมดเลย วิ่ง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  spacebar ทัน รู้สึกว่าจะให้ โดดลงกูจะขึ้นไงวะเนี่ย กำ ได้วะ spacebar เมฆไปแล้วมึง เมฆไปแล้ว เมื่อกี้ลืมให้ดู title ครับ คือเมื่อกี้เท่าที่ผมดูมาเหมือนกับว่า ไอตัวเนี้ย ตัวเพศของเราเนี่ย เป็นพวกแก๊งยากุซ่าแก๊งขายาอะไรประมาณนี้นะฮะ ซึ่งผมถนัดเกมพวกนี้ด้วยสินะฮะเกมชั่วๆนี่งานถนัดของผมฮ่าฮ่าฮ่าหลอกหลอกหลอก ไม่เสียงอะไรวะ เอาเนอะเนอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่แนะนำตัวกับท่านผู้ชม เฮ้ยโอ้โหเปิดประตูพันมากเฮ้ยโอ้โหกระสุนกระสุนหลบหลบหลบ เฮ้ยทางไหนวะ โอ้โหแม่งวิ่งไม่ดูตามมาตาเรือเลย ตามมาตาเรือเลยประมาณนี้ ทางไหนวะเออช่วยช่วยช่วยเฮ้ยจะไปบ้าเฮ้ยตายวะ อืม อุ้ยเชียล่วง กำกำกำวิ่ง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  เฮ้ยโอ้โหขวดเบียร์เขาเอา ตามโทษ เตะหัวใครเขาวะ ก็ขอสวัสดีอย่างเป็นทางการใหม่นะครับ กราบสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในการ STEVEPOPLIKE นะครับผมอยู่กับโอม STEVEPOPLIKE นะฮะ ก็วันนี้เรามาเล่นเกม Sleeping Dogs นะฮะ เกมเป็นพวกแก๊งยากุซ่าประมาณนี้นะครับเอาวิ่งแล้วเหรอ อะไรวะ อาเจกอาเจกอาเจกวิ่งอาเจกอาเจกอาเจกพันอาเจกพันเฮ้ยโอ้โหอาเจกเกือบไม่รอดอาเจกเปิดตู้ อื้อหือชิวจัง Amazing Thailand มากเอ้ยหลบหลบหลบ เปิดประตู ถ้าเปิดประตูเขาแบบเมฟมากฮะ อุ้ยตาแดงไม่เป็นไร แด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  กำให้มันนานจังวะ ตำรวจรถเบาะไม่เต็มเลย รอดไม่รอดรอดไม่รอดรอดไม่รอดคิดว่ารอดไหม รอดไม่รอดวะ อะไรของมึง อะไรอ่ะเฮ้ยโอ้โหโชว์ ไส้อั่วด้วย กำ ใหญ่รู้แล้วว่ามึงอยู่สอนอไหนฮะ ขอสอนอแม่งเลย โอ้โห นานจังวะ ติ๊กต็อก ติ๊กต็อก ไปครับ เราจะมาแถเหมือนเดิมนะครับ
Hey man, I told you next week. 下個禮拜OK?
เห็นไอ้นี่ปะ ภาษาภาษาในเกมอ่ะ
Wait. Wei Shen?
เอ อ
It's Jackie from Old Prosperity, man.
เฮ้ย มันโดนจับปะวะเนี่ย
Jackie Ma.
เหมือนโดนจับเลย
It is you. I can't
แน่นอน
believe it. What are you doing here?
<laughs> โดนจับแน่นอน
When did you get back? <laughs> Well,
กรรม
wait. Man, you look like shit.
ก็ภาษาเกมก็เหมือนกับ
Fuck you.
Resident อะ
<laughs>
ที่ผมลงไปใน part แรกนะครับ
fifteen years to do that. You know, we're not kids anymore.
ก็จะ แถมเหมือนเดิมคือ
Whatever, man.
โหลดมาจาก เว็บโหลดนี่แหละ
Ask anyone. Jackie Ma
จะ ขอขอบคุณเว็บ
still looks good.
Kick
Jackie Ma is still the same old.
Kiss Actor มาก เลยนะครับผม
Good to see you.
ที่ทำให้ผม โหลดเกม
Fuck, they finally deport your ass from the United States?
นี้แล้วก็เกม Resident Evil หกมาได้นะครับ
It was mutual. Time I came home anyway.
กราบ ขอขอบคุณจริงๆนะครับ
Yeah, lock up. Home sweet home.
ไปแค่นี้แหละ
So what they get you on?
สปอนเซอร์เราคือ
Nothing that'll stick.
Ha!
Kick Actor นะฮะ
Well, don't let them pin any extra shit on you. Fuckers will try, let me tell you. Once they hear you're from Old Prosperity,
นานจังวะฮะ
happens all the time.
วนวนวน เอา
Hey, so you
ข้ามคาซีนได้ก็ไม่บอก ให้กูก็นั่งรอไปเถอะ เจ็บเลย ก็ถ้าเกิดใครมีวิธีลงคลิปใน YouTube ให้แบบไวๆก็แบบเพราะผมโหลดทีนี้แบบว่าพันกว่านาทีอะประมาณเนี้ย บางทีก็เกือบถึงพันแปดร้อยกว่านาทีประมาณนี้บางทีก็พันหนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบกว่า
It seems that the evidence against you has failed to appear.
เออ
How do you explain that?
บางครั้งก็เป็นอย่างเงี้ยแล้ว แบบรอไปเถอะแม่งข้าม ชาติหรือกี่วันก็ไม่รู้
You must be a very dangerous man, Wei Shen.
ใครมีวิธีก็บอกผมได้นะครับ จะเป็นการขอบคุณที่แบบดีมากเลย
That is exactly what we want people to think.
ไอ้จะ เป็นการช่วย ช่วยอะไร ช่วยช anel นี้ดีมากเลยนะครับอืมอืมอืมไม่นานอีกแล้ววะ เกมนี้มันจะน่าเบื่อก็ตรงที่มันโหลดนานเนี่ยนะฮะ
Wei Shen? Man, this is gonna be great.
ข้ามไปเยอะ คาซีนแม่งเยอะ ขอกดข้ามไปแล้วกันนะฮะ เอ้ย มาแล้ว
Still getting used to being back, huh?
เออนี่ครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการเลยสิหันหน้ามาหน้าตาเหมือนอาซิมขาย ขายซาลาเปา มีรอยสักด้วยเอ้ยมองมองกล้องมองกล้องมองกล้อง อย่าอย่าหลบอย่าหลบอย่าหลบอืมไม่ได้แดกกูหรอกครับ กูเป็นช่างภาพมือดีไปเลิกสละ
So Winston's a red pole now?
ไม่ทำอะไร เฮ้ยก่อม็อบเหรอเฮ้ย
All this territory is Winston's.
เฮ้ยมันก่อม็อบเหรอ
The dog guys pushing in.
เนี่ย นะ ไปได้วะไปไม่ ได้
If they're both red poles, shouldn't they be on the same side?
เป็ด
Should be.
เป็ดย่าง
Dog Eyes always was an asshole.
เข้าสู่โรงงานเป็ดย่าง
Turns out,
นะฮะ
greedy asshole too.
One thing, when we get to Winston's, let me do the introductions.
อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยผู้หญิงผู้หญิง
They're really distrustful of new faces right now.
ผู้หญิงดูลี
It's wild the paranoia.
เฮ้ยผู้หญิงเอ้ยไม่ใช่ ไอ้น้องสาว
Sun On Yee had a rat.
มันจะมาแบบ พวกแก๊งยากุซ่าแก๊งยากุ
From what I hear,
ซ่าจีบจีบสาวมัน
didn't let him have a quick death. Made it real slow and painful.
เฮ้ยเราก็ต้องดูแบบ ทางนี้ น้องสาวได้ข่าวว่าช่วงนี้ฮอตเหรอ ดูลีนะฮะ ฮะ ฮะ กลับมาแม่ง ไปเดี๋ยวมีเรื่อง รู้สึกว่าแถวนี้ดูเหมือนกับว่าเป็นสลัมยังไงก็ไม่รู้นะฮะ ดูผ้าเขาตากกันเอ้ยมีมีบิกินี่ปะ ถอยถอยถอย อืม ผ้าเช็ดตัวไม่ต่างสองสามผืน บิกินี่หายไปเลย อืมดูข้างบนข้างบน ไม่มีครับข้างบนไม่มีบิกินี่ครับแล้วก็ไม่สนใจ แล้วก็เดินต่อไป เฮ้ยอะไรอะ มาเก็บอ๋อ กูเล่นด้วย กูเล่นด้วยอย่าอย่าเอา กำ อะไรวะฮะ แค่จะไปเล่นหมากเก็บด้วยแค่นี้ ตัดกูเลยเหรอตัดบทกูเลยเหรอฮะ อย่าอย่านะอย่าอย่าให้กูเจอที่อื่นนะอย่าเดินผ่านแถวหน้าบ้านกูนะ แม่ง กูจับหมกซ่วมให้หมดเลย กำนานแก นานนะนาน อือหืออาห
Hey, Jiu Mei, how are you, baby?
มวย รู้สึกว่าคนนี้
Jackie, you know my parents don't want you to talk to me.
จะ อือหือใช้ได้ใช้ได้เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยม
Parents don't even know me.
อื
Once we get to know each other, they'll love me.
มเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย
我今日就收你皮，
ทำอะไร
矛底就認，打就企定。
พวกใครพวกเราพวกมันเนาะ
呢度幾撚時輪到你講嘢啊？
Hey, you don't talk to her like that!
เฮ้ย เฮ้ย หาเรื่องใครหาเรื่องใครผลัก
Get off him. I don't care who you are.
ใครผลักวะ
Let go of Jackie. I'm gonna fuck you up.
มันทำอะไรของมันอ่ะ อืมรู้สึกว่าจะเริ่มมีเรื่องกูว่าแล้วสามตัวเลย เอิ่มคลิกคลิกซ้าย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  อืมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอืมก็เคยฟาดหาง อือหือ เฮ้ยอะไรเนี่ยก็ผลักหัว คลิกซ้ายคลิกซ้าย อืม ไม่จำหน่อย คลิกซ้ายคลิกซ้ายคลิกซ้าย กำโอ้ยหนึ่งสอง สามสามเอ้ากำโทษ หนึ่งหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งสอง สามเอ้าโทษ หนึ่งสองเอ้า อะไรวะ อืม อืมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมใช้ได้ใช้ได้ฝึกเสร็จแล้ว ฝึกฝึกเสร็จแล้วมึง มีปัญหาอะไรกูโอ้โหคันนี้พัก จอเข้ฟาดหางต่อด้วยโอ้โห บัวขาวมึงกูอ่ะ อื้อหือการ ผลักกูเมื่อกี้จะผลักกูอ่ะมึงไม่แดกกูหรอกครับนี่ ไม่ใช่ว่าเฮียนั่นจะหัวแตกเลยนะครับเจอหมัดกูเข้าไปทีอื้อหือ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอะไรวะ เฮ้ยอื้อหือกำลังจะลงมาเทเลย เหลือสองตัวแล้วอืม อืม ขอขอหน่อยเถอะนี่ตีนส้นตีนบลัง เข่าเข่าบัวขาวเข่าบัวขาวเข้าไป แล้วโหลดอีกแล้วเหรอ ใครที่แบบต้องการความตื่นเต้นตื่นเต้นก็รอไปก่อนนะครับเพราะ มันยังให้อยู่ในโหมดฝึกฝนอยู่เลยนำมามาอีกสองตัว
You kidding me?
สามสี่ห้าหกสามสี่ ห้า
Yeah, all right. Come the fuck on.
เอสี่สามสี่ห้าเอแค่ห้าตัวมันเป็นหกไม่เหรอวะ หนึ่งสามสี่ห้านั่นกูว่าแล้วครบ ตัว F เหรอ ตัว F ตัว F อืม อืม ตัว F เหรอ E E E นี่ตัว E F F F ใช่ป่ะ รู้สึกเมื่อกี้มันเหมือนให้กดสเปซบาร์อะไรเนี่ย ใช่ป่ะ อืมรู้สึกจะฝึกฝนเสร็จแล้วนะครับ อืมอืม อืมอืม ว่ากำ อือหือโดนเขาเป็นดอกเจ็บไหมนะ กระทืบซ้ำกระทืบซ้ำ เฮ้ยอะไรฮะหาเรื่องหาหาเรื่องจระเข้ฟาดหางต่อด้วยมวยชยาอือหือ ยังยังยังไม่ตายเหรอ อืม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  เฮสบาร์นี่สับพื้นแตกเป็นไง
I'm still here.
บังอาจบังอาจบังอาจไปแล้ว เจอข่าวบัวขาวเลยครับอีกคน เท่เอ้ย อะไรวะ ตัว F เหรอ อ่า F กระแทก กดลงไป
What did they do to you in America, man?
เยี่ยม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  ตายเบยตายคู่ แต่เจ็กกระบัวขาวนี่แบบว่า เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมครับใช้ได้ใช้ได้ในเกมนี้นะฮะ <sighs>
Ugh.
อะไรวะ
You look nasty. You okay?
พัดลม
Yeah, I'm okay.
อะไรปากปากกาพัดลมปืนอะไรเนี่ยอะไรวะมุกมุกอะไรของมันก็ไม่รู้ครับ
Bunch of fucking assholes. So, everything's cool?
อ๋อปากกาพัดลมปืนนะ
Well, you're welcome anyway.
Come on, Jackie.
ปากกาก็ภาษาจีนก็เพนเป็นพัดลมก็แฟนเป็นแฟนปืนก็กันเป็นแฟนกันนะทุยเสี่ยวเราเล่นครับเราเล่นมุกนี้ผมก็ใช้บ่อยครับหมีมังกรกินหาง
Let's go see Winston.
Here we are.
รู้สึกเราจะมาอยู่ใน เอ่อ
Winston's mom owns the restaurant.
โตเกียวโดมแป๊บนึงนะครับขออนุญาตครับโทรศัพท์มานะฮะกลับมาแล้วครับผมนี่เมื่อกี้ก็พอดีว่าเอ่อมีคนโทรมาครับเลยคุยนานไปนิดเลยต้องข้าม cutscene ไปหลาย cutscene เหมือนกันนะก็รู้สึกว่าเมื่อกี้ก็มีเด่นๆเอ้ยไปไฟไฟไฟกำรู้สึกว่าไอ้อะไรชี้ชี้หน้าเพื่อนตัวรู้สึกว่าเมื่อกี้แบบว่าฉากที่เด่นๆที่ผ่านมาที่ผมไม่ได้อ่านนะครับก็เหมือนกับว่าให้ต่อยเลยต่อยแก๊งยากุซ่าแก๊งหนึ่งประมาณนี้ฮะฝึกซ้อมอะไรครับอืมโอ้โหไปคอยแอปอ๋อมีคนถ่ายรูปอยู่กูยืนบัง
Amy?
ซะ
Yeah, she O she O D'd
โอเคโอเคโอเค
years ago now. And after we moved to the States, she tried to kick that shit, but
ที่ขวา อืมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมแดกน้ำตู้อืมกินเข้าไปกำไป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 เลิกเลิกเลิกสาระ
That sucked.
เรามามีสาระกันบ้างนะฮะ
You know, really alive.
My mother thought maybe a new city, new country.
กำแป๊บนึงครับ
The hooks went deep.
And once you start on that shit, it's hard to stop.
เอา มาแล้ว เฮ้ยสาวเชียร์เบียร์
Yeah,
เชียร์เบียร์
she started.
Oh, man.
ช่างมัน
And it was
เฮ้ยดูเขาเต้นอืออะไรอะ
Yep. Fucking dog eye.
ที่ขวาเอา
Got a sale.
เสียเงินอีกแล้วอะไรวะไม่เบียร์มากระป๋องกว่าแล้วไปไม่เบียร์มากระป๋อง
You gonna tell Winston?
แล้วเพลงเพลงที่มันเต้นนี่แบบว่า
Shit, Wade.
สายมาก
Winston's the boss, but
เฮ้ยลุง ลุงกูไม่กินหรอกกูไม่เสียค่าโง่
when we were kids, you were the only person who was nice to me.
อยู่ ไปดิวิ่งดิ
You were my best friend, man. That mean
นี่ มันเป็นคนจีนเป็นคนเกาหลีวะไม่ใช่ขาวเนี่ยฮะฮะทำเสื้อผ้าอืมอืมอืมน่าใส่น่าใส่จากทางที่นี่เหมือนกับว่าจะเป็นตลาดมืดคลองถมอะไรประมาณนี้นะครับเดินต่อเดินต่ออย่าหยุดดิ จุ้งจุ้งจุ้งอื้อหือ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เอ่มผม <laughs> ตั้งตั้งมุมมันอื้อหือน่าเลย ตั้งตั้งตั้งมุมก่อนตั้งมุม อื้อหือเอ้ยโทษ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  อย่าอย่าอย่าไม่ดีไม่ดี อะไร อะไร
Joey Kwan sells pirate D V Ds. They start with him.
กำ นี่เออเออคลิกขวา คลิกคลิกขวาใช่ไหม
Hey, little brother.
เฮ้ยอื้อหือร้านร้านนี้มึงรู้สึกจะ
We work for Winston.
I understand.
ขาย
How can I help?
ขายเกี่ยวกับหนังนะฮะหนัง
Winston runs this place, and if you don't want trouble, you pay him.
หนัง อะไรนี่ก็เอา ไปใช้จักรยานในการรับชมกันเอาเอง
Period.
No problem.
นะครับผม เฮ้ยได้ได้หนังมาแล้ว อะไร
Need anything? Just come ask.
ไปทางนี้เหรอเอาวิ่ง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 เอาวิ่งได้ด้วยวิ่งเลยวิ่งเบอร์ เฮ้ยโทษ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 
This is gonna piss Dog Eyes off.
วิ่งวิ่งดูตามมาตะเลียเอ้ยเอ้ยป้าป้าป้าโทษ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 ร้านไหนวะใช่ร้านนี้วะ
Winston versus Dog Eyes.
ไม่ใช่
Just like the movies,
ไม่ใช่กูเป็นไหนวะเนี่ย นี่โอ้โหขอทางเลยครับ เฮ้ยโทษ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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้รู้สึกว่าเขาจะมาผลักกู อะไรขยับไปเรื่องฮะ หาเรื่องถึงคนแรกน้อง ไปที่ไหนวะ รู้สึกว่าจะเป็นตรงเอ่อตรงนี้เออ คลิกขวา
We're collecting for Winston.
ร้าน นี้รู้สึกจะเป็นร้านนาฬิกานะฮะ
Winston? Dog Eyes said he's in charge here.
เออ
We're here to clarify.
มีซื้อนาฬิกาใช่ไหม
What, you want to be the guy we use to clear up the confusion?
ใช่ ขอแบบมีหนามเนี่ย
I'm not afraid you guys.
นาฬิกาที่ไหนมีหนามวะเมื่อกี้เสียงเพี้ยนเลย
Don't be a tough guy.
เออรู้สึกว่า มันจะเรียกพวกมาต่อยก็คือกูประมาณเนี้ย ไม่แดกกูหรอกครับ เฮ้ย อ๋ออ๋ออ๋อทำไมต่อยมันอ่ะ ไม่ไม่ได้แดกไม่ได้แดกของเราครับนี่ อะไรอีก อะไรเดี๋ยวนะ เดี๋ยวอือหือจุกไม่ใช่ ทุ่ม เงินกระเซ็นเลย ไป แค่นั้นแหละ เฮ้ยเฮ้ยขวา เฮ้ยเมื่อกี้มึงมึงทำอะไรกู นะ
I'm glad I can make you see reason.
นะ
Take the money.
เออขอโทษ ครับขอโทษครับ
Dog Eye won't be happy.
ขอโทษครับนี่ครับอเมริกา เออต้องพูดง่ายอย่างนี้ดิ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไป อะไรวะเนี่ย ทำไมภารกิจมันเยอะจังวะ เฮ้ยโอ้โหจับอะไรอะน้องน้องจับอะไรอะ
Kill him.
He'll be fine.
<coughs> กำ
He'll just have to drink through a straw for a while.
ไป ดูเดี่ยวครับใช้เดี่ยว รู้สึกว่าจะเป็นร้าน ไม่ใช่ร้านนี้ เอ้ยโทษโทษโทษ สาวเซเบียก็ กูไม่หลงระเริงกับมึงง่ายๆหรอกนะ นะแล้วเข้าใจไว้ด้วย รู้สึกว่าจะเป็นร้านนี้ไอ้ลงขายแหละ ขายผักดองเหรอลงผมขอทุเรียนดอง ที่หนึ่ง
Winston, we need to discuss business.
มึงบอกทุเรียนดองพ่องกูขายผัก
Everyone has business with Winston.
เฮ้ยคันนึงดาพ่อง วัว
You're gonna pay up, you understand?
เดี๋ยวกูเจอพ่องนะกูเจอฆ่าพ่องแล้วมึงอย่าอย่าให้พ่องมึงฆ่าพ่อกูนะพ่องเดี๋ยวพ่องมึงตายเอา เอาเลยสิพ่อพ่องมึงจะมาทั้งกลุ่มเลย <laughs> อะไรวะ เฮ้ยอะไรเนี่ย รู้สึกเมื่อกี้จะแค่เก็บขวดเบียร์นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเก็บเอาเนื้อ เก็บไว้ก็ได้ เอาแตกเบย อืม อืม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  อืมอืมเอาประคัดไปเรียบร้อย อืมพ่อเงาแค่นี้แค่นี้มึงเด็กพวกพ่อมึงตีกูเลย อืมไม่เด็กผมนะครับนี่เขาเขาบัวขาวเนี่ย กดจับกด เฮ้ยหลบหลบ หลบหลบหลบเอ้ยชิบเหรอ ชิป ชิปเนี่ยเอาชิปกดชิปดิชิปชิปชิป อะไรอ๋อลุกลุกกิ้ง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  กิ้งกิ้งกิ้งทำไมวะ ไอ้โทษ เตะเพื่อนไงหลังเมื่อกี้ หัวแตก ตายตายเนี่ย เฮ้ย กูบอกเลยอย่าเอาพ่องมาครับพ่องกู เดี๋ยวพ่องกูจะมาเคลียร์กับพ่องมึง แล้วพ่องมึงจะไม่มีร้านให้มึงอยู่ เข้าใจไหมฮะ
So did you have a message for Winston?
ไอเฮีย
It's obviously better than Dog Eyes.
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมให้ผักให้ผักดองกูมา
From me.
เฮ้ยมึงมึงอยากได้ทุเรียนทุเรียนดองใช่ไหมกูให้ไปแล้ว โอเคเยี่ยมไป พาไปทางทำเมื่อกี้แอมซอด้วงเลยครับ
I think we're almost done, but let's check over.
ข้ามไปดิเออนี่เขาเรียกว่าเมฆ แม่ค้านี่แบบแถวนี้สวยมากเลย
Look at that guy.
ตลาดมืดคลองถมนะฮะ
That ain't gonna
จากทางก็น่าใช่
turf.
ยิงได้ยังไงวะ ไม่รู้ จุ่มไม่ได้แดกผมหรอกครับเฮ้ยมีเรื่องเหรอ อะไรของร้านพ่องปัว เดี๋ยวนี้พ่องมึงขยายกิจการมาขายแบบทุย ช่างแม่งครับมุกนี้เลิกเล่นเก่าแล้วเก่าแล้ว เดี๋ยวผมก็ต้องออกไปข้างนอกนะครับเดี๋ยวก็จะจบ จะจบ part part แรกแล้วแหละ นะ
你冇攞籌啊！
เดี๋ยวผมจะจบเองเอากำเอ้ยแค่นี้เติมห้องกัวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มาอยู่ไหนวะ อยู่ไหนนะ
You don't fuck with anyone under our protection.
แน่ แน่ แน่จริง แน่จริงแน่จริงแน่จริง แน่จริง แน่อื้อหือกูหลบกูหลบทันนี่กูหลบทันกูหลบไม่ทันอันนี้กูโดนกูเสร็จกูเสร็จกูเสร็จมึงละอ๋อโทษโทษโทษพ่อ พ่องเอ้ย ไม่ได้แบบ กินหมา ต่อยหน้า ไม่ได้แบบของอุ้ยรู้สึกว่าตรงนี้ เอฟ กดเข้าไปครับกระชาก ปิดตายเขาเรียกปิดตายที่มาของเขาว่าปิดตาย เฮ้ยอะไรอะไรอะไร จะจะ หวดขวาซ้ายขวาอืมเยี่ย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 ม โทษ ซี่โครงแตก เจ็บแทน ตายยังวะ ยังเอา เคลียร์มันทั้งหลายตัวมึงเคลียร์สักตัวมึงเคลียร์ได้ไหมเนี่ย แต่ต้องมันต้องเคลียร์เองซะแล้ว อืมหมัดเดียวจอดนี่
This market belongs to Winston.
เป็นไง บอกแล้วอย่าทำร้ายร้านพ่องกู พ่อมึงเนี่ยแต่ตามพ่อมึงนะฮะ
Why was he beating you?
He was demanding twenty times the normal payment.
ไอ้วิช มีเอ่ม พ่อขอบใจลูก มากเลย
Maybe he has a drug addiction.
เดี๋ยวพ่อจะให้ค่าตอบแทนนะ
For a small fee, Winston will make sure you don't have trouble with gangsters.
ค่า ตอบแทนอะไรพ่อผมผมมีเยอะเยอะทุย
That sounds very reasonable.
ผมมีเงินเยอะเต็มท้องแล้วอ๋อพ่อให้ลูกขอบคุณครับทุยมันจะบอกโอ้กำ ช่างแม่งเถอะ เดี๋ยวขอ จบ
Man, we need to get you
ยังไม่จบดีกว่า
outfitted. Over here. People need to know you're one of us. We got an image to maintain. Only the best brands. People gotta know you're successful.
ปิด ปี ปิดตาดิ
The clothes make the man, huh?
ปิด วิ่งเดี๋ยววิ่งวิ่งเอวิ่งเอวิ่ง
Definitely. It's all about the clothes, man.
เอวิ่งเอวิ่ง
You know how it is.
เอวิ่งนะครับ
People judge you by how you look.
อืม เดี๋ยวเยี่ยมเยี่ยม รู้สึกว่าจะไปแถวนี้นะ เอ่อ ไปไปไปเฮ้ยร้านขายเสื้อผ้าเปลี่ยนเสื้อผ้าได้เวลาเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ว รู้สึกว่าจะไปร้านนี้ อืมกางเกงเหรอกดแล้ววะ กด enter ใช่ปะ ใช่ปะ อ่าใช่ อะไรเนี่ยมาให้สองชุด เดี๋ยวผมนี่แบบต้องต้องแบบจะแบบ นี่วัดดาวแล้วครับนี่ นี่รอยสักก็เหมือนเนวดาอยู่แล้วหน้าตายิ่งเหมือนเขาอีก กางเกงอื้อหือกางเกงวอร์มเยี่ยมอาจารย์สอนพละเลยเนี่ยชุดเนี้ย กางเกงเนี้ยชุดหอบไป เดี๋ยวเราจะเอาแป๊บนึงครับแป๊บนึงแป๊บนึงมีคนมาครับ รอสักครู่นะครับ กราบประทานให้ครับ เมื่อกี้มีเพื่อนมานะครับผม ฮะ เข้ามาได้ไม่มีใครอยู่
They are all good. Just pick one.
เออมาเรื่องครับ ขอขอเสียบไมค์แป๊บ ต่อต่อต่อ
ว่าแล้ว โทรไปไม่รับ
มาต่อ ต่อครับต่อ เยี่ยม ได้ได้ได้ครับไป กด E E ทำไม่ได้วะ อ๋อ ซูม แล้วกลับ กลับตัวแล้ว
เกมเหรอ
เออ เออแค่นี้ครับไปหนูเฮากลับดิ เออ
Thanks!
เยี่ยม เสร็จแล้วครับภารกิจหนึ่งนะฮะ
Let's get back to Winston.
เอ่อ ไปต่อดี บริษัทมันเนว่าดาวเลยประมาณนี้นะฮะ ทางไหนวะ เอากำผิดทาง โทษ เดี๋ยวมันก็ไปเรียกปื้มมาดิ ก็ไปเรียกปื้มมาดิ ไปกับใครนะ
กูมีมีมีเบอร์มันไหมล่ะ
นี่
ไหน กดกัน
แป๊บนึงนะครับ เอ่อเบอร์ เอาเหี้ย วิ่งเข้าเลยวะ น่าเป็นเบอร์ศูนย์แปดสามนี่แหละ มาดูก่อนมีศูนย์แปดสามอื่นแล้ว โอเคศูนย์แปดสามนี่แหละ
น้อยในขนาดโคตรใหญ่
เราจะพอเล่นเกมไป
Oh, that was awesome, man. All this teen, teen, teen. It's like you were born to do this.
กูบอกโทรเบอร์บ้านไอ้ควายไง
เหี้ย
So, hey, what's going on?
Just keeping an eye on things. Yeah?
เออขอข้าม cutscene ครับ
You'll see. I tell you what I.
อืมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไปไปไหนต่อ เอ่อช่างมันครับไปเอาไปไม่ได้ รู้สึกว่าจะจบจบจบทุย รู้สึกว่าจะจบ chapter หนึ่งแล้วนะฮะ ไหนๆก็จบ chapter หนึ่งแล้วก็ ขอจบ
ต่อยแม่งเลยเนี่ยไอ้เหี้ยพวกเดินเนี่ย
ขอจบ part นี้เลยกัน <laughs> จบอย่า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 เนื้อเนี่ยขอจบขอจบ ขอขอส่วนขอส่วนอืมอืมอืม
เอาเอารถแม่ง
อืม ไปไปฮะไปเยี่ยมยาย ยาเข้าโรงพยาบาล เป็นไงล่ะพ่อครัวมันจะเอากูมันจะไฟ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 กับกูเหรอนี่ ไม่รู้เธอว่ากูเป็นใครครับขอจบเพียงเท่านี้ครับไว้ไว้เจอกัน part หน้าเอ้ยเออ save ไงวะ เอ้ย save ตัวไหนวะเนี่ย กำ กำแล้วไงกูมันน่าโหลดเป็นสารนี้มาเลย อืมอันไหนวะถ้าจะให้ได้แล้วเป็นอันเนี้ย ไม่ใช่ไม่ใช่กำถือว่า ถือว่าถือว่าถือว่า
แม่ไม่เห็นรับเหรอ
ถือว่า ถือว่า เอ่ออันนึงครับ
มีมีมีเบอร์ลูกคุณหนูป่ะเนี่ย
เอเอิร์ธเหรอ
อ่า
ไม่มีอ่ะ อ๋อ save ไงวะ
นี่กูรู้เซฟเซฟไง
มึงไม่เคยเล่นอย่ามาตอแหล
นี่ไงกดปุ่มสีฟ้าเนี่ย
มึงอย่าไอ้สัส
ปิดเครื่อง
เฮ้ยรู้สึกว่านี่เราเจอเราเจอ เราค้นพบทางสว่างนะฮะ
ว่าเหี้ยนะไป
มันเป็น skill นี่เองนะครับผม save save ชั้นนี้ป่ะอ่ะ แล้วมันออกเลยนะวะ แล้วมัน save ให้เลยวะ ท่านผู้ชมครับเราจะลองเสี่ยงดูไหมครับ ถ้าเราจะลองเสี่ยงเราก็เสี่ยงไปเลยนะฮะนี่เจอที่ save แล้วดีนะที่กูไม่เสี่ยง อืมเยี่ยมไปครับ see you again เจอกัน part หน้าครับ